การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและมีประโยชน์สำหรับทุกคนในครอบครัว ในแต่ละวัยสามารถเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงอายุได้ดังนี้ เด็กเล็กอายุต่ำกว่า 6 ปี การออกกำลังกายที่เหมาะสมคือการเล่น เคลื่อนไหวร่างกาย เช่น การวิ่งเล่น ปีนป่าย หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อและความคล่องตัวอย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน ช่วงวัยรุ่นอายุ 6 ถึง 17 ปี ควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 60 นาที ในวัยนี้สามารถเลือกการออกกำลังกายที่ท้าทายมากขึ้น เช่น วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือเล่นกีฬาเป็นทีม ร่วมกับการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เช่น โยคะ ซิทอัพ ดันพื้น เป็นต้น วัยทำงานอายุ 18 ถึง 59 ปี ควรออกกำลังกายที่ไม่ซับซ้อน แต่มีประสิทธิภาพ เช่น การเดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือการออกกำลังกายในฟิตเนส เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน วันละ 30 นาที วัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ควรออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดิน เต้นรำ โยคะ และฝึกทรงตัวเพื่อป้องกันการหกล้ม ชะลอความเสื่อมของกระดูกและกล้ามเนื้อต่างๆ การออกกำลังกายร่วมกันในครอบครัวเป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ได้รับความสนุกสนานร่วมกัน โดยอาจเลือกกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำร่วมกันได้ เช่น การทำงานบ้าน ใช้เวลาที่สวนสาธารณะ การออกกำลังกายร่วมกัน ไม่เพียงแต่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างเวลาคุณภาพในครอบครัวอีกด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ